พี่นนท์ก่อนไหม
ไปกัน
เออให้พี่นนท์อยู่กลางดีกว่า
เดี๋ยวนนท์อยู่ตรงนี้ดีกว่า
พี่ปั่นเข้าได้ไหม
พี่ขวัญไหมครับ
พี่นนท์อยู่กลางดีกว่า
ตอบแบบรอบ top สาม
ได้
โอเค
top สามเหรอหนูก็เป็นรองอันดับสิ
<laughs>
<laughs> หนูเป็นที่สามใช่ไหม
เอาไปนะทุกคนเร็วค่ะ
ต้องเป็นที่หนึ่งแล้วไหมครับ
เอาเลยที่หนึ่ง
เพราะปกติเป็นที่หนึ่งอยู่ไม่ใช่เหรอครับ
เอาเริ่มที่คุณขวัญก่อนถ้าอย่างนั้นนะ
ไปเลย
ไปคุณขวัญค่ะเริ่มเลยค่ะกับงานวันนี้ของรัชชาค่ะ
อ่ะสำหรับ
เป็นยังไงบ้างคะในการออกบูธค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกแบบว่าตื้นตันมากแล้วก็แบบว่า ไม่รู้จะพูดยังไงค่ะเพราะว่าบอสก็จัดใหญ่แล้วก็ได้
ฮะ
คุณนชฉัตรแล้วก็คุณอิงฟ้ามาค่ะก็แบบว่าดีใจนะคะที่เวก้าของเราอะค่ะที่ท่าน มาวันนี้นะคะพูดตื่นเต้นมากๆค่ะ
ครับ ตื่นเต้นมากๆจริงๆครับพี่ขวัญ
กับความสำเร็จของแบรนด์รัชชาเนี่ยตอนนี้ที่แบบกระจายสินค้าไปทั่วประเทศแล้วอะ
ขอบคุณจริงๆ คือในฐานะผู้ผลิตนะคะเราเห็นการเติบโตของมอสเนี่ยคือว่าเติบโตมากๆเลยนะคะแล้วก็เติบโตขึ้นทุกปีนะคะด้วยว่ายิ่งใหญ่มากๆคือโรงงานก็ตอนนี้ก็เราก็จะต้องเพิ่มโรงงานเพิ่มให้กับบอสเราอีก3โรงงานนะคะ
เพิ่มเสียงนี้ก็ได้ครับ
ใช่ค่ะก็คือว่าตอนนี้ค่ะด้วยการเติบโตของแบรนด์นะคะและชาไลท์เนี่ยเติบโตขึ้นทุกปีนะคะแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆเวก้าก็ต้องเพิ่มขบวนการผลิตด้วยการเพิ่มโรงงานขยายเพิ่มนะคะปีหน้าอีก3โรง
ครับ
เพื่อก็เป็น5โรงงานเพื่อรองรับค่ะแบรนด์ราชาลัย
ครับ ครับ
ค่ะ
กับ goal ต่อไปของรัชชาคือยังไงฮะ
อะไรนะครับ
กับ goal เป้าหมายต่อไปของรัชชาที่จะกลาย
เห็นบอกว่า เออ
ครับตอนนี้นะครับสินค้าภายใต้แบรนด์ราชาลัยก็ได้กระจายไปทั่วประเทศแล้ว
อนาคต
อ่าฮะ
ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับตอนนี้เราก็มีโปรเจกต์ที่จะส่งออกนะครับผมแล้วก็วันนี้เรามาตามหา
อ่าฮะ
partner นะครับใครที่ต้องการสินค้าของราชาลัยนะครับจะส่งออกต่างประเทศนะครับผมก็ มาพูดคุยกันได้นะครับเราพร้อมที่จะจับมือร่วมกันเพราะว่าเรามั่นใจนะครับในสินค้าของเราทุกตัวแล้วก็มั่นใจในคุณภาพแล้วก็มั่นใจในแบรนด์ราชาลัยครับว่าผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ราชาลัยหรือว่าสินค้าทุกตัวที่น้องฉัตรจับนะครับต้องดีที่สุดผ่านการคัดกรองมาอย่างดีเลยครับ
งั้นต้องมาทางน้องฉัตรแล้วล่ะค่ะเจ้าของ
โอ้โห พูดมาขนาดนี้เนาะเรา
กับชื่อเราชื่อเสียงของเราที่เอามาการัน
อันดับหนึ่งเราการันตีนิดนึงค่ะ
ก็
ตี
ถ้าน้องฉัตรเลือกต้องดีที่สุดนะครับ
อ่า
อย่างที่บอกนะครับไม่ว่าจะเป็นทุกๆอย่างนะครับคือน้องฉัตรจะเฟ้นหานะครับสิ่งที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็น้องฉัตรอยู่กับเครือรัชชา live นะครับมาตั้งแต่เริ่มต้น คือเราจะเห็นได้เลยว่าตั้งแต่คุณนนท์ตั้งแต่เราช่วยกันขายของนะ
อ่า
ใช่ครับ
ครับเอาพูดง่ายๆ จากพ่อค้าตลาดนัด
ครับ
นะครับ สู่นักธุรกิจพันล้าน ซึ่งมันยากมากๆนะครับกับที่คนคนหนึ่งจะสามารถที่จะสร้างตัวตนนะครับ สร้างแบรนด์ของตัวเอง แน่นอนครับว่าถ้าเกิดสินค้าไม่มีคุณภาพหรือสินค้าไม่ดีจริง เราก็คงมาไม่ถึงวันนี้
ครับผม
นะครับ ดังนั้นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกคนที่สนับสนุนนะครับ ลูกค้าทุกท่าน ดาราเซเลบริตี้ทุกคนอินฟลูเอนเซอร์ทุกคนนะครับที่ร่วมกันรวมถึงพี่ๆนักข่าวหรือทุกคนที่มาในที่นี้นะครับที่ช่วยกันรีวิว แล้วก็ช่วยกันตอกย้ำนะครับ ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีคุณภาพจริง ๆ และทำให้เราเนี่ยมุ่งทะยานนะครับ ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยตอนนี้เรากำลังไปถึงทั่วโลกครับ
ผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ขายดีที่สุดในแบรนด์รัชชาลัย
ก็ต้องเป็นไฮยารัชชา Booster Serum สิครับ ที่น้องฉัตรเป็นพรีเซนเตอร์
ครับ
แล้วก็ วิซีน้องฉัตรนะครับ
แต่ตอนนี้วิซีซองคู่ขายที่อันดับหนึ่งในเซเว่นเลยนะครับ
คือจะบอกว่าไปเซเว่นก็คือหมดทุกเซเว่นนะครับ แต่แอบกระซิบนิดนึงว่าสามารถบอกพนักงานได้ ถ้าเกิดแบบว่าอยากได้วิซีซองคู่นะครับ อันนี้ก็คือผลิตไม่ทัน ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์เราอะครับผลิต ภายใต้โรงงานของเวก้านะครับ ซึ่งพี่ขวัญเองก็ใจดีมากๆเลยนะครับ พัฒนาสูตรคือจะบอกว่าสูตรที่ดีอยู่แล้วเนี่ยคือพอมีingredient อะไรที่อัปเดตมาใหม่นะครับ พี่ขวัญก็แบบพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าใครนะครับที่สนใจอยากจะทำเครื่องสำอาง อยากจะทำสกินแคร์ก็มาที่บูธเวก้าได้นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ในงาน Cosmo Pop นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ ให้ลองมาที่นี่ก่อนมาหาคำปรึกษานะครับ และตัดสินใจผลิตที่เวก้าครับ
อ่ะอิงฟ้านิดนึงค่ะ
ค่ะเราเป็น
ค่ะ
เรา
เรื่องผู้ใช้จริง
อ๋อ คือจริงๆก็รู้สึกว่าแบบดีใจ เพราะว่าจริงๆ หนูรู้จักกับพี่ฉัตรมาก็จะ3 ปีแล้วนะคะ เราก็ได้ทำงานกัน แล้วก็รู้สึกว่างานนี้น่าจะเป็นงานจริงๆจังๆ ที่เหมือนแบบเป็นการได้ร่วมงานกัน แล้วก็ต้องขอบคุณทางพี่นนท์ด้วยที่ให้หนูได้มาในวันนี้อย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่างานวันนี้สนุกสนาน แล้วก็ได้แต่งหน้าด้วย เดี๋ยวเก็บหน้านี้ไว้ประมาณ3งานเลยสำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
จริงๆแล้วเราชอบผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่สุดอ่ะอิงฟ้าในแบรนด์ของเรา มีชุดตัวไหนไว้บ้างไหมที่แบบรู้สึกว่าเอ้ยชอบมากประทับใจกับ
หลายตัว
โอเคอ่ะ เออ พี่ปัดหรือพี่โดนดีค่ะ
ก็คือว่าวันนี้ต้องยอมรับว่ารัชชาไลฟ์อะครับได้เวทีมิสแกรนด์มาคอยสนับสนุนจนทำให้แบรนด์เนี่ยเติบโตเป็นที่รู้จักนะครับ ก็ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยรู้จักแบรนด์รัชชาไลฟ์เนี่ยจากเวทีมิสแกรนด์จากพี่ ๆ หลาย ๆ ท่านที่เลือกใช้นะครับ วันนี้รัชชาไลฟ์ก็ต้องสนับสนุนคืนนะครับก็วันนี้ก็เป็นใครไปไม่ได้เลย ต้องเป็นน้องอิงฟ้าท่านเดียวเท่านั้นที่จะมาร่วมโปรโมท
ไม่แบรนด์เลย
แบรนด์ครับผมให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นครับ
คือจริงๆต้องบอกว่าทางพี่นนท์น่ะเคยมีการว่าจ้างงานฟ้าตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้เป็น Miss Grand Thailand
แค่เลย
คือได้มีการแบบโหจ้างมาเป็นปีอะนะคะ ก็วันนี้รู้สึกว่าเรามาในการแบบเหมือนเราก็เติบโตมาอีกก้าวหนึ่งในการเป็น Miss Grand Thailand ด้วย แล้วก็ได้มาร่วมงานกับพี่ฉัตรแล้วก็พี่นนท์ก็ถือว่าเป็นอะไรที่รู้สึกว่า
ครับ
complete มากๆด้วยค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ